อืออื้อเสร็จยัง
ดมา
จ้าไม่ต้อง น้องอืออื้ออยู่เหรอครับ
ดม
ครับครับ
ดมมา
ครับ
มาก็
ครับ น้องก็อืออื้อไป
ไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยไปล้างตูด
เด็ก ตุก
เหม็นนะ
มึง
เหม็นไหมอืออื้อคุณเขาอ่ะ
อืออือ
เบ่งอืออื้อเหรอ อือ <laughs> เบ่งเบ่งอืออื้อยังไง เอ้ย เสร็จยัง
เด็ก
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยว เด็ก
อืออื้อให้เสร็จก่อน ใครจะล้างตูดให้เนาะ ใครล้างตูดให้คุณเขา
กู
แม่หรือเปล่า
แม่
ใช่ไหม
ไม่
<laughs> หัวเราะดิ <laughs> โอ้ย น่ารักจังเลย
รัก
น่ารักจังเลย อืม อืม หมั่นเคี้ยวแม่มั้งเนี่ย อืม สวัสดีครับพี่ๆเรียง
ก็มี
อืม สวัสดีครับ พี่ๆทานข้าวหรือยัง
เก้า
อร่อยไหมครับ
ไป
อืม คุณเขากินข้าวกับอะไรนะ แคบหมูเปล่า
มู
<laughs> อร่อยไหมครับ
กะ
อร่อยเนาะ
กะ
ครับครับ
กะ กะ
ขอขอขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวคุณเขาไปล้างตูดก่อนนะครับ
ตุ
บายบายพี่ๆกันเลย
บบี้
สวัสดีครับ
กะ
<laughs> หัวเราะให้พี่ๆดูหน่อย ยิ้มยิ้ม โอ้ยเก่งจังเลย เก่งปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูก เก่งมาก